สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ จะพาเพื่อนๆมาดู บอนสีกันต่อนะครับ พอดี ได้บอนสี มาจาก สวน วิชัยบล็อกนะครับ แบ่งปันมานะครับ บอนสีตัวนี้นะครับมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะครับ ก็เปลี่ยน ได้มาแล้วก็เปลี่ยนกระถางเลย นะครับจากกระถาง4 นิ้ว ลงกระถาง5 นิ้วเลยนะครับ เจ้าของสวนก็ใจดี แถม มีของแถมด้วยนะครับ น้ำส้มควันไม้นะครับไว้ไล่มดไล่แมลง นะครับ เป็นบอนที่ อยากได้มานานแล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มันราคายังสูงอยู่ พอ ราคาลงเหลือหลักร้อยก็ได้แบ่งปันมาจากสวน คุณวีชัยบล็อกเลยนะครับ โลโก้ประจำสวนนะครับ แล้วก็จะ เอาลง กระถางแล้วก็ใส่ถุงอบไว้ เพราะว่ายังไม่มีตู้อบนะครับ ต้องใส่ถุงอบไว้ให้เขาแข็งแรงก่อน เพิ่มสัก 4-5 ใบก่อน ถึงจะนำมาเลี้ยง นอกกระถางนอกตู้อบนะครับ เศรษฐีพันล้านนะครับ เป็นบอนที่ อยากได้มานานแล้วนะครับ เดี๋ยว เรา เอาเข้าตู้อบกันนะครับ ไม่ใช่ตู้อบถุงอบนะครับเรายังไม่มีตู้อบ ใส่ถุงอบไปก่อน นะครับ ของผมยังไม่มี ที่เลี้ยงเลยนะครับยังวางอยู่ตามต้นไม้ตามอยู่หน้าบ้านอยู่ นะครับ ยัง ไม่ทำ โรงเรือนเลย นะครับ ยังวางอยู่นะครับบอน ก็เริ่มสะสม นะครับ ก็เริ่มมี หลายชนิดแล้ว นะครับ ยังไม่มีโรงเรือน โรงเรือนก็ กะว่าจะต่อเติม เอา จากเรือนกล้วยไม้นะครับ เรือนกล้วยไม้ นะครับ ช่วงนี้ก็ ออกดอกให้ได้ชื่นชมกัน นะครับกล้วยไม้เรา เป็นหวาย นะครับ โรงเรือน ก็จะต่อเติมเอาตรงนี้เลยนะครับ เป็นโรงเรือน เป็นเรือนเพาะชำต้นบอนสีของเรา นะครับ ไม่รอดครับสุดท้ายก็ต้องได้ทำ โรงเรือนนะครับ อีกที่หนึ่งที่วางไว้ ตรงโรงรถนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาเอา เศรษฐีพันล้าน ใส่ถุงอบกันนะครับ เสร็จแล้วครับ ก็ เรา มาอนุบาล ไว้ในถุงก่อนนะครับรอให้เขาแข็งแรง ก่อนค่อยเอาออกมาเลี้ยงนอกถุง สำหรับคนที่ยังไม่มีตู้ก็ต้องใช้วิธีนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้บอน สีที่เราซื้อมาแข็งแรงนะครับ ก็อยู่ ใต้ร่มไม้ ที่มีแสงแดดรำไร นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆที่รักที่ชอบ ในบอนสีนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับมีอะไรก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปันสอบถามกันได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีความสุขในวันหยุดในสิ่งที่รัก อย่าลืม ฝาก ติดตาม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ยังรักและก็ติดตาม ช่อง YouTube เล็กๆนายน้อยนาราสาระนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ